หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห ดูน่าจะได้ห้าแสนนิดๆได้อยู่นะ พลังอ่ะท่านมันดันสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่เกม Pocket Incoming นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ เอฟ ซี นั่นเองเนาะเขาบอกว่าให้อัพเจ้าตัว Mewtwo เป็น Mega MewtwoX ให้หน่อยนะ ถ้าเราทำการอัพเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวจะลองสกิลต่างๆให้ดูว่าหลังจากที่อัพเป็น Mega MewtwoX แล้วเนี่ย คือพลังหรือ damage สกิลต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะแรงจะโหดขนาดไหนนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ระบบ Mega เลยนะคะ กดมาที่ Training สำหรับใครเป็นที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือมือใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ระบบ Mega จะเปิดตอนเลเวลเจ็ดสิบนะ ถ้าตัวละครหลักของเราเนี่ยก็คือยังไม่ถึงเลเวลเจ็ดสิบนะคะ ก็จะยังไม่มีระบบ Mega เปิดให้นั่นเองเนาะ ต้องรอเลเวลเจ็ดสิบนะคะ ระบบ Mega กดเข้ามาเลยนะ ตอนนี้เนี่ยของเซิร์ฟนี้ก็คือจะมีแค่ Mega Mewtwo X นะ ของเซิร์ฟ Global หรือของ Pocket เนี่ยก็คือจะมี Mega Mewtwo Y แล้วเนาะ ของที่จะใช้เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะคะสำหรับในการอัพ Mega นั่นเองเนาะ ส่วนตัวแล้วเจ้าของ ไอ ดี ตรงนี้เนี่ยก็คืออยากจะทำ Mega Mewtwo Y เหมือนกันเนาะ แต่ว่าของเซิร์ฟนี้จะต้องรอน่าจะกลางปีหน้าเลยนะคะทุกคนสำหรับการรอเนาะ ของที่จะใช้ก็มีมิวทูนะฮะ มิวทูต้องอัพถึง สิบเอ็ด ดาวนั่นเองเนาะ เจ้าตัวมิวทูเนี่ยหาได้จากไหนนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ หรืออ่าสายฟรีสายเติมน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามิวทูเนี่ยต้องสำหรับสายเติม สายเติมเนี่ยก็คือ วี พี สิบสองนะ วี พี สิบสองเนี่ยมันก็จะมีแพ็คของแบบมิวทูให้เนาะ ก็การอัพดาวนะคะ ก็หาได้จากเรื่องของอ่าเศษทองแปลงเป็นเศษแดงนะคะ แลกเป็นเศษแดงแล้วก็เอาเศษแดงไปแลกเป็นเศษมิวทูได้นะคะ หรือจะใช้พวกดิโต้เอสพัทอะไรอย่างเงี้ยอัพดาวเพิ่มเติมได้เนาะสำหรับในการอัพดาวของเจ้าตัวมิวทูนั่นเองเนาะ ของต่อมาที่ต้องใช้ก็คือหินดาวนะคะทุกคน หินดาวเนี่ยหาได้จากไหนในร้านค้า trinket นะคะ เครื่องประดับตรงนี้นั่นเอง ตู้สุ่มเนาะ หรืออีเวนต์นะคะ อีเวนต์แพ็คการแจกต่างๆ หรือ quest ต่างๆนี่มันก็จะมี drop หรือสะสมให้เนาะ ของต่อมาก็คือใช้เศษแดงนะ เศษแดงนี้ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ตอนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยคือหายากนะคะสำหรับเศษแดงพอเล่นมาสักพักเนี่ยมันก็จะเพิ่มเติมเรื่อยๆ ถ้าใครอยากทำตัว Mega อะไรอย่างนี้ก็ดองตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็ใช้สองร้อยเลยนะ สองร้อยเศษก็ถือว่าใช้เยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็ลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนนะก็คือจะใช้เศษหรือเหรียญ Z Move อะไรต่างๆใส่ไปได้นะคะ ทุกคนก็จะใช้แปดเศษเนาะต่อลูกแก้วหนึ่งลูกนะ ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เจ้าตัวโปเกมอนด้วยโปเกมอนเนี่ยก็คือหนึ่งตัวนะฮะจะแลกได้สิบลูกเลยนะฮะก็ถือว่าใช้ตัวโปเกมอนจะโอเคกว่า แต่ว่าถ้าใครตัวโปเกมอนไม่เยอะแบบตัวโปเกมอนแบบเอสพัทเนี่ยไม่เยอะก็มีเศษเยอะก็เอาเศษมาแปลงได้นะฮะทุกคนพอในการแลกเปลี่ยนอันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ระบุธาตุเนาะสำหรับลูกแก้วตรงนี้นะ แล้วต่อมาก็คือเป็นเศษมิวทูเศษมิวทูเนี่ยจะเป็นการระบุธาตุก็คือระบุธาตุของมิวทูเลยนะ ก็ใช้เป็นธาตุพลังจิตกับต่อสู้นั่นเอง เอาธาตุอื่นมาใส่ไม่ได้นะคะทุกคนก็จะเป็นเศษหรือเหรียญ Z-Move แล้วก็ตัวโปเกมอนด้วยนั่นเองนะคะในการแลกเปลี่ยนตรงนี้ต้องระบุธาตุนะ ถ้าไม่ใช่ธาตุที่ระบุไว้คือพลังจิตกับต่อสู้เนี่ยก็แลกเปลี่ยนไม่ได้นั่นเองนะคะใช้ แปดสิบ เศษแล้วก็ coin หรือทองในเกมอีกนั่นเองนะ มาเดี๋ยวเรามาอัพกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ใน ไอ ดี นี้พลังของมิวทูก็คือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองถือว่าเยอะมากๆนะทุกคน ถ้าอัพเป็นเมกามิวทู X ได้เนี่ยน่าจะขึ้นไป ห้าแสน ได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้เขาอัพ สิบสอง ดาวด้วยนั่นเองเนาะ เลเวล เก้าสิบเอ็ด มาเดี๋ยวเรามาอัพกันเลยทุกคน หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห ดูน่าจะได้ ห้าแสนนิดๆได้อยู่นะ พลังอ่ะท่านมันดันจริงๆนะทุกคน อุ้ยเท่นะ เฮ้ย เท่าไหร่ เฮ้ย ขึ้นไปเยอะมาก ตอนแรกคิดว่า ห้าแสนนิดๆนะทุกคน จาก สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ ขึ้นมา ห้าแสนสี่หมื่น เลยนะทุกคน ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ถือว่าเยอะมากนะ พลังขึ้นมานะทุกคน เกินคาดมากเนาะ ตอนแรกคิดว่า ห้าแสนนิดๆนะฮะเดี๋ยวเราไปลอง skill ในด่านต่อสู้เลยลองแบบเดี่ยวๆนะว่าหลังจากที่อัพเมกามิวทู X แล้วเนี่ย skill แต่ละ skill damage จะเท่าไหร่กันนั่นเองนะฮะไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาลองดูในด่านต่อสู้กันนะด่านสุดท้ายเลยนะคะ ยี่สิบขีดสิบ นั่นเองนะคะก็จะมีบอสเป็นเจ้าตัวเลโคซ่านะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งเนี่ยเป็นต่อสู้เนาะก็เป็นแบบเดี่ยว attack หนึ่งร้อยยี่สิบนะดู damage กันปึ๊บโอ้โหทุ่มหินลงนะฮะล้านล้านสี่ปึ๊บปั๊บโอ้แต่ละ skill ล้านกว่าทั้งนั้นเลยนะฮะทุกคนไม่ว่า damage skill หนึ่ง skill สองอะไรอย่างนี้ skill นี้มาโอ้โห skill นี้เท่ปึ๊บล้านขึ้นล้านทั้งนั้นเลยนะทุกคนสำหรับแต่ละ skill นั่นเองเนาะตีเมตากอดไปอ่ะล้านเหมือนกันนะทุกคนโอ้โหดอก skill ละล้านนะฮะทุกคนล้านกว่า นี่เท่าไหร่ นี่ก็ล้านเหมือนกันมาตบด้วย skill หนึ่งปึ๊บแต่เสียดายนิดนึงคือแต่ละ skill มันจะเป็นแบบเดี่ยวๆนะฮะ skill นี้ก็เดี่ยวเหมือนกัน skill นี้ก็เดี่ยว ulti มันก็เดี่ยวนะ <laughs> เดี่ยวหมดเลยทุกคนเอาพาเกียร์ลงนะปั๊บนี่ล้านสามคือต้องบอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะบางคนแบบอาจจะรอเมกามิวทูวายได้นะฮะชอบเมกามิวทูวายมากกว่าก็รอเมกามิวทูวายได้เนาะเพราะบางคนอาจจะไม่ใช่แบบสายเติมแบบว่าหนักมากขนาดนั้นที่ต้องแบบว่าเฮ้ยอยากได้ทั้งสองแบบเติมหนักขนาดนั้นอะไรอย่างนี้เนาะก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ถ้าชอบเมกามิวทูวายก็เก็บดองของไว้ครบอยู่แล้วเนี่ยก็รอเมกามิวทูวายเข้าก็ได้นะถ้าแบบว่าเฮ้ยไม่ได้สายเติมหนักจริงเติมแค่กลางๆอะไรอย่างนี้เนาะไม่ได้เทพสายเทพเติมอะไรอย่างนี้ ก็รอเมกามิวทู Y ได้ถ้าชอบนะคะ แต่ถ้าชอบเมก้ามิวทู X มากกว่าก็ทำเมกามิวทู X ได้นะคะ มันดีทั้งสองอย่างทั้งสองตัวเลยนะทุกคน ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะ มันดีทั้งสองตัวเก่งทั้งสองตัวเลยนะทุกคน ulti มาปึ๊บ ดอกเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห นี่แบบไม่ได้ใส่ skin นะ ไม่แน่ใจว่าเขาเจ้าของไอดีเขามี skin หรือเปล่านะ ปึ๊บ แต่ skin ของ Mega Mewtwo X นี่เคยรีวิวไปแล้วนะ กดลิงก์ใต้คลิป playlist รีวิว skin ได้นะฮะ เราเคยทำไว้อยู่แล้วเนาะ ปึ๊บ อู้หูยล้านเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ละดอกนี้คือแบบ ล้านทั้งนั้นเลยนะ ปั๊บ ใช้ช้อนตีไป กด skill สองไป นี่ติดคีด้วย ล้าน โอ้โหตีทีเป็นล้าน อาวุธเขาใช้เป็นดาบตรงนี้นะ สีทองนะคะทุกคน สำหรับเรื่องของอาวุธนั่นเอง กด skill หนึ่งต่อ ปึ๊บ เสียดายอะเสียดายที่มันแต่ละ skill มันเป็นแบบเดี่ยวนะฮะ เวลาลงต่อสู้หรือ อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราแบบ อ่าสมมติกดลองแบบนี้คือ เดี่ยวๆมันก็จะแบบเอ่อใช้เวลานานนะคะในการต่อสู้เนาะ แต่ถ้าเราแบบว่ามี damage ตัวนี้ถ้ามันมี damage หมู่สัก skill หนึ่งเนี่ยเออมันจะดีกว่านะฮะทุกคน มันก็จะได้แบบไปไวๆเนาะ แอบเสียดายนิดนึง แต่ว่าถึงแม้มันเป็นแบบเดี่ยวแต่ก็แรงนะ เออแรงมากๆด้วยนะฮะ ulti เนี่ยแบบไม่ใส่ skin ก็ยังเท่เลย โทนสีม่วงแบบนี้มันเท่อยู่แล้วนะคะทุกคนมันดูแบบดุดันดูแบบความเท่มากเลยนะคะสำหรับโทนม่วงเอฟเฟกต์ skill โทนม่วงแบบนี้นะ ปึ๊บถือช้อนมาปั๊บฟาดไป หูยดู สุดๆ ใครชอบ Mega Mewtwo X ก็เก็บ Mega MewtwoX ได้นะ แต่ถ้าใครชอบ Mega Mewtwo Y นะฮะ แล้วไม่ได้เล่นของเซิร์ฟ Pocket หรือเซิร์ฟ Global เนี่ย ก็รอกันไปได้เลยนะฮะทุกคนก็จะเข้าอยู่แล้วนะ แต่ต้องรอนานนิดนึงนะ <laughs> ทุกคน แต่ถ้าใครแบบเล่นของเซิร์ฟ Pocket หรือเซิร์ฟ Global ก็อ่ามันเข้าแล้วเนาะในระบบเมกานั่นเองนะ กด skill สามไปปั๊บเนี่ย skill นี้ก็เท่พึบโหไม่หาย สองต่อมา นี่ ล้านสาม สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าห้านะฮะตีไป วิแต่มันจะได้ ulti นะ หายหรือเปล่าไม่หายนะฮะกด skill หนึ่งต่อ เลยโคซ่าปั๊บหายไม่หาย <laughs> ต้องถึงถึง ulti เลโคซ่าอีกแล้วอ่ะทุกคน โอ้โหนึกว่าสองเจอสองดอกแล้วไม่หายนะฮะ มาเดี๋ยวเรากด ulti ให้ดูกันเลยนะฮะปึ๊บ นี่ต้องบอกว่ามันเป็นด่านที่ตันของในไม่ใช่ตันแบบอันนี้นะ ตันของ ไอ ดี เขาแล้วเนาะเออต้องเลเวลเพิ่มขึ้นถึงจะปลดล็อกด่านต่อไปได้อันนี้ยี่สิบนะฮะ ยี่สิบขีดสิบเนาะ เออมันค่อนข้างที่จะแบบ โหดนะฮะไม่ใช่ว่าด่านกลางๆหรือด่านต้นๆนะฮะทุกคน มันก็เลยแบบต้องใช้ สองสามทีหรือใช้สองสาม skill กว่ามันจะลงเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นบอสด้วยนะฮะเลคอซ่าเอง ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บทุ่มไปอีกทีหายเรียบร้อยประมาณล้านสามแต่ละ skill บอกเลยว่าโหดนะฮะแล้วก็คือสองตัว Mega Mewtwo X กับ Mega Mewtwo Y ก็ดีทั้งสองนะแล้วก็เก่งแล้วก็โหดทั้งสองตัวด้วยนะคะขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันถ้าใครแบบเฮ้ยชอบ Mega Mewtwo Y มากกว่านะแล้วเล่นของเซิร์ฟเมกามอนหรือเซิร์ฟอื่นๆอะไรอย่างนี้เนาะก็ยังไม่เข้าเนี่ยก็รอคอยกันต่อไปได้นะคะแต่ถ้าใส่เล่นของเซิร์ฟ global เนี่ยก็ทำได้แล้วนะเพราะว่าในระบบเมกามันเพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครชอบ Mega Mewtwo X มากกว่าก็ทำ Mega Mewtwo X ได้มันเก่งทั้งสองตัวเลยนะฮะทุกคนขึ้นอยู่กับความชอบหรือชอบเรื่องของ skin นะฮะ skin นี้เทมาคุมโทนเป็นม่วงๆไปเลยนะทุกคนเอา Mega Mewtwo X ได้เนาะเรื่องของบางคนอาจจะไม่ชอบตัวชอบเรื่องของ skin มากกว่าก็ไม่ว่ากันนะฮะทุกคนดีทั้งสองนะสำหรับเรื่องของ Mega Mewtwo X หรือ Mega Mewtwo Y นั่นเองขึ้นอยู่กับความชอบนะถ้าใครชอบรอตัวใหม่ๆก็เอา Mega Mewtwo Y ถ้าใครแบบชอบ Mewtwo X มากกว่านะคะก็ทำ Mega MewtwoX ได้นะคะใครมี Mewtwo อยู่แล้วอัพไปจนถึงให้เข้าระบบเมกาเนี่ยก็ถือว่าสุดๆโหดมากๆนะคะสำหรับเจ้าตัว Mega Mewtwo X นั่นเองเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะอยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิปเลยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ